การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล จังหวัดนครปฐม งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในหลักสูตรรายวิชาที่สอง เลิศรสปฐมนคร หน่วยที่สี่ ราชินีอาหารหวาน ขอเชิญรับชมสาระการเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้ จังหวัดนครปฐมมีอาหารหวานขึ้นชื่อมากมาย ผู้คนต่างพากันมาซื้ออย่างล้นหลาม อาหารหวานจังหวัดนครปฐมที่ทุกคนมาแล้วต่างถ้าไม่ได้ลองชิม จะถือว่าพลาด หนึ่ง ขนมครกเจ๊แขกแหกปาก ร้านขนมครกเจ๊แขกแหกปาก คุณไพฑูรย์ขำขัน ที่เมื่อเรียนจบมา ตัวเองก็ได้ไปทำงานเป็นเด็กล้างจานในโรงแรมแห่งหนึ่ง ทางภาคใต้ และเห็นว่างานนี้ดูไม่น่าจะเหมาะสมในการหารายได้เท่าไหร่ และครอบครัวที่ทำขนมครกมานานกว่า สิบสี่ ปี ก็มีหนี้สินหลักล้าน จึงได้ตัดสินใจมาช่วยครอบครัวขายขนมครก ซึ่งทีแรกก็เป็นขนมครกที่มีไส้ปกติทั่วไป แต่เมื่อแขกได้มีโอกาสไปขายขนมครกที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมีน้องๆนักศึกษาขอเพิ่มไส้แน่นๆ จึงจัดให้ จนมีลูกค้าอีกหลายคนเข้ามาขอซื้อขนมครกไส้แน่นๆเต็มๆแบบนี้มากมายเหมือนกัน ในเวลาต่อมาจนมากขึ้น ทำให้ขนมครกเจ๊แขกแหกปาก กลายเป็นขนมครกชื่อดัง ยิ่งความที่เจ๊เขาเป็นคนมีวลีเด็ดๆสร้างสีสันมากมาย เช่น ผู้หญิงจ่ายเงิน ผู้ชายกินฟรี สอง ระฆังทองมะม่วงน้ำปลาหวาน ร้านมะม่วงน้ำปลาหวานระฆังทอง ได้รับฉายาว่า มะม่วงน้ำปลาหวานร้อยคิว เพราะการที่จะมาซื้อมะม่วงน้ำปลาหวานร้านนี้ โอกาสที่จะมาซื้อโดยไม่ต้องใช้บัตรคิวนั้นค่อนข้างยาก เพราะเมื่อตั้งร้านก็มีลูกค้ามารอ และทุกคนต้องหยิบบัตรคิวไปเข้าแถว ซึ่งบัตรคิวมีเพียง สองร้อย คิวต่อวันเท่านั้น